สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ เหมือนเดิมครับ วันนี้ได้เวลาเดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ด เอาใส่ปลาไหลไว้แล้ว เดี๋ยวไปยามเบ็ด ตอนนี้กำลังเดินทางไปรับทีมงานครับผม บรรยากาศยามเช้าเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ ไปรับมื้อนี้ ไปรับเซียนสอกันครับผม พู้นครับ เหล่าเซียน เหล่าเซียนตื่นแล้วครับผม มื้อนี้ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายเรียบร้อยครับผม มานี่
ดี
เบิ่ง สองหลังแม่นบ่ เออ เอาเบิ่งครับ ไปใส่หลังหนึ่ง คือบ่ มันหล่นครับมื้อนี้
นั่นน่ะ บ่แน่เด้อนั่น
คือดึงนะ
จมเด้อน่ะ เด็ก
นี่ครับผม ปลาบ่กิน เออครับผม เอา อยู่บ่ อ่านครับผม เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ผลครับ หวังผลบ่อนี้ใส่ประมาณเจ็ดหลัง หวังผลสองแต้ม ตอนนี้มาแล้วครับ แต้มหนึ่ง ใส่สวย ไปต่อ ตึงอยู่วะ
ปลาถืกวะ นั่น จูบี
ปลายัง
ปลาอหย่างวะ ปลาดุกวะ น่ะ นั่นน่ะ เห็นแต่หางน่ะ
โอ้ ปลาดุกครับ นี่ หลังนี้บ่ถืกเปล่า ยังอยู่คือเก่าครับ แต่เบิ่งไม้ลักษณะนี่ ในการวัดหยอดรูตามที่เคยใส่ครับผม เดี๋ยวน่าจะ EP หน้า สงสัยต้องได้หยอดฮูคือเก่าเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้ก็ยามมาเลย เอาไปกันต่อเหมือนเดิม
คือเก่าเหมือนเดิม
นี่ครับ นี่เป็นปอม ยังอยู่เหมือนเดิม เหยื่อยังเหมือนเดิม
อยู่ดิ
เอา
ตั้งอยู่
มาลุ้น
ปลาบ่
ปลาหรือกระปูครับ
ตายคือบ่ตึง
มันก็ถีบลงใช่
ตายคือมันอัดยัดอยู่เทิง
เออ ไม่ได้ตึงยังครับ หลอกอีกแล้ว ลุ้นตัวนี้ เซียนสอมันหลากเข้าฮูเลยว่าซั่น แต่ว่ามันจะดึงบ่ครับ เบิ่งลักษณะ โอ้ เห็นอยู่ เอ๊ะ ดึงมาเบิ่ง เอา ดึงก็สิยาก
เอา
หลุด
เอา เอา นี่หยังวะ
ขาดบ่
โอ้ มีหยัง
บ่มีหยัง เออ
เอา คือหลากมาไว้จั่งซั่นวะ
ครับผม มาประมาณเจ็ดแปดหลัง ยังเหยื่อเหมือนเดิม บ่กินครับ มาเบิ่งอันนั้นอีกห้าหลัง ว่าเฮาสิมีแต้มบ่ครับ ความหวังหม่องนี้ ห้าหลัง โอ้ หลังแรก
กินแนวใดวะ อิหยังกินวะ
หลังแรก บ้าวครับ หลังที่สอง <laughs> ครับบ่จม
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตึงอยู่ แต่ว่ายังกินครับผม ลุ้นไปด้วยกัน
ปลาไหล
อยู่บ่ล่ะ
บ่รู้ว่า ลุ้น ลุ้นไปเรื่อยๆ บ่น่าพลาดนะ
เอาครับ เซียนเขาว่าตัวนี้บ่น่าพลาด ดึงลักษณะแบบนี้ มันลุ้นนะกัน
เพื่อนได้เห็นอยู่ โอเค
โอ้ย เอาคน เอาครับผม นี่ลักษณะแบบนี้บ่พลาดครับผม มีโต ใส่สวย แต่ว่าลักษณะกะสิออกยากอยู่ นี่ครับผม มา
ในการ
บอกแล้วครับว่า หวังผล
สาม
ไปกันเด้อ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ โอเค หลังสุดท้ายเฮา ลุ้นเบิ่งหลังสุดท้าย เป็นแนวใด
นี่ บ่แน่ บ่แน่
เอ้า โอ้โหย หลังสุดท้าย จมครับคุณน่ะ เห็นบ่ครับ ป้อมจม มันลุ้นอีกแล้ว
ได้ลุ้น ได้ลุ้น
ได้ลุ้นอีกแล้ว <laughs> ได้ลุ้นตลอด งานนี้ แม่นบ่ครับ จมมันเนาะ อ้าว มีตึงครับคุณ จะอยู่หรือบ่อยู่ นี่สิเป็นหยัง
โอ้ ดึงมาง่ายๆ เหรอวะ
โอ้
ปลาไหลเผือกวะ
ปลาไหลเผือก เอ้า ปลาไหลเผือก
มันเน่าหรอกวะนี่
เออ
ฮะ
จะขึ้น สัญลักษณ์ครับผม ทำสัญลักษณ์ไว้
ไม้ธรรมชาติ
ไม้ ใส่ ต้องคนหรือเปล่า เหมือนเดิม
เหมือนเดิม บ่ได้
โอ้ ตกใจ
ปาด ใหญ่คัก
จัง นี่บักสัง
จังบักสัง
โอ้ เบิ่ง
อ้วนแล้ว โอ้ โจเบลกล้องไปนำ
เป็นได เป็นได เป็นได
มองเห็นตัวแรก
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มให้มันกัน
เอาแก้วไปทีได้เลย
ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้แม่
เอาแก้วไปยิ้มสิ
ผัดแล้ว
ฮะ
เฮ็ดยัง
นี่เอาไปผัดบ้าน
ผัดกินนี่เลยครับผม อ๋อ มาเริ่มผลงานประกอบการ นี่ ถือว่าก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวมันนี้มันได้ อุ้ย ปลาไหลเผือก นี่ครับ บิ๊กใหญ่ของเฮา ผลงาน พอได้ผัดครับผม ครับผม ก็ถือว่าก็โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ผมอ้ายโจบีฝาก เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป เดี๋ยวเขาจะไปไม้ใด ว่าจะไปไม้เดิมหรือไม้ใหม่ ถ้าเบิ่งติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม